มาเด้อ เอาน้ำเด้อ
มาเด้อ มาเด้อ
น้ำเด้อ
น้ำเด้อ มาอยากน้ำมากินเด้อ น้ำเด้อ น้ำเด้อ
มาเด้อ มาเด้อ โอ้ย เบิดเลยเนาะ ไวแท้เลย น้ำหวานจักแพ็ค 20 บ่เมื่อกี้ โอ้ 10 หรือ 20 เลยแหละพี่น้องเอ้ย เบิดไว โดย โดย สบายดีเด้อ น้ำแข็งตัดขาดตลาด น้ำแข็งขาดตลาด โอ้ โอ้ ม่วนๆ พี่น้องเอ้ย เสียงตู้เพิ่นก็คักอีหลี พี่น้องเอ้ย เปิดภาพมามื้อนี้ เจอกันอยู่วัดพี้เด้อเนาะ ทางบ่าวจันเพิ่นมาส่งซองพี่น้องเอ้ย มาฮอดมาถึงกะพอดีเพิ่นแห่บทแห่บวชแล้วพอดีพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ ทางเฮามาช้าไปน้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย กะทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อเนาะ พบพ้อกันมื้อนี้อยู่วัดอีหยังเดะ วัดบ้านอีหยังเดะ วัดตนาบ่พี่น้องเอ้ย น้องเชอก็อ่านบ่ถูกเนาะ ทางหน้าเพิ่นพุ้น งานบุญใหญ่ประจำปีพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางเฮาก็มาส่งซองทางวัดเพิ่น แล้วก็มีทางน้ำพี่น้องเอ้ย ทางแม่น้องเชอกับบ่าวจันเนาะ ซื้อน้ำมาแจกจ่ายพี่น้องเพิ่นพี่น้องเอ้ย แต่ว่าบ่มีน้ำแข็งเนาะ แวะโรงงานน้ำแข็งสองสามบ่อนเพิ่นบ่มีพี่น้องเอ้ย น้ำแข็งขาดตลาด ก็เลยได้แต่น้ำเปล่า แล้วก็น้ำบ่เย็นได้พี่น้องเอ้ย ก็บ่เป็นหยังเนาะ มื้อนี้ก็มาทั้งครอบครัวอาอินพร้อม สาวสวย โดย น้องเชออยู่รถนำอาอิน ตอนนี้เพิ่นก็เฮ็ดพิธีหดน้ำสรงพี่น้องเอ้ย หดน้ำพระเนาะ สรงน้ำพระ บ่เห็นพี่น้องเอ้ย คนหลาย ก็คล้ายๆ คือกันกับบ้านแม่น้องเชอเนาะ เพิ่นก็สรงน้ำพระคือกันพี่น้องเอ้ย ขออนุญาตเด้อเนาะ
เอาก่อน กูหดยังบ่ทัน
<laughs>
กูหดองค์นั่นก่อนยังบ่ทัน
เอาใจน้ำแข็งกันได้ยายัดน้ำยาทอดนะน้อง
โอ้ม่วนพี่น้องเอ้ย เสียงเพลงเสียงนำเพิ่นเนาะ ทางนั้นม่วนเนาะ พ่อน้องต้นเนาะ โอ้ พี่น้องเอ้ย ผ้าป่าเพิ่นมาแห่บ่นะ โอ้ แม่พ่อ จวดเลยจักบาท เพลงเพิ่นเปิดได้อยู่บ่
แจกน้ำก่อนก็ได้
แจกน้ำก่อนบ่
โดย สบายดี
โอ้ย ไปสันมาฮอดมาถึงก็ไปเบิ่งน้ำก่อน น้ำก็บ่เย็นซ้ำเนาะ โอ้ย เสียดายพี่น้องเอ้ย น้ำแข็งเพิ่นบ่มี
แจกเลยวะ
ถอยรถไปพุ่นบ่
เอาไปพุ่นก็ได้
โดย
เอาผมถามผมก็ได้ จักเลยเด้อ
มีหมอลำเรื่องอีกว่ะพี่น้องเอ้ย
หมอลำเรื่องแท้สมแดงเนาะ มาเด้อ เอาน้ำเด้อ
มาเด้อ มาเด้อ
น้ำเด้อ
น้ำเด้อ มาอยากน้ำเด้อ น้ำเด้อ น้ำเด้อ
มาเด้อ มาเด้อ
เอาน้ำ เอาน้ำยังครับ
น้ำเด้อ น้ำเด้อ
แจกน้ำเด้อ
โดย น้ำหวานแล้วสิเบิดก่อนพี่น้องเอ้ย แจกกลางแจ้งเลยแบบนี้ฮ้อนแดดเนาะ เอาพี่น้องเอ้ย อยู่ใส่ก็มันมีฮ่ม ฮ่มมันก็จอดรถบ่ได้เนาะ น้ำเปล่าก็เอา
เอานี่
โดย โอ้ย เบิดแล้วเนาะ ไวแท้เลย น้ำหวานจักแพ็ค 20 บ่เมื่อกี้ โอ้ 10 หรือ 20 เลยแหละพี่น้องเอ้ย เบิดไว โดย โดย สบายดีเด้อ น้ำแข็งตัดขาดตลาด น้ำแข็งขาดตลาด <laughs> อันนี้ก็ทางแม่น้องเซอร์กับพ่อน้องเซอร์พี่น้องเอ้ยเนาะ ร่วมกันทำบุญในมื้อนี้เนาะ
น้ำฮ้อน
<laughs>
เอาจะขวดจะขวด กระถังน้ำมันกระถังน้ำก้อนบ่มี เอาเลยเอาเลยจับเอา แม่จับเอาเลย น้ำบ่เย็นปานใดเด้อเนาะ
ไปมาเด้อมาเด้อ
มาเด้อมาเด้อจับเอาเลยครับจับเอาเองเลย
มาดินอันบุญกลางแจ้งกลางแดดกะมั่วอันนั้นเนาะฮ้อนแดดก็เลยมาขาดน้ำ
วัดเดียวพี่น้องเลย
จักแพ็กก็เมื่อกี้เช้าเลยซิ
นี่30อันนั้น10แพ็ค
โอ้เนาะ
เด้อพ่อเอซี่เด้อ ขออนุญาตเด้อเอาน้ำไปย้ายเพิ่นนี่
โดยโดยโดยเอาเข้าทางวัดเพิ่นก็ได้
อ๋ออย่าไปย้ายแถวนั้นนะ
โดยโดย
เด้อน้ำบ่ทันได้กินน้ำบ่ทันได้กิน
จะได้บ่ต้องซื้อเนาะเพิ่นดินหมักตะดูดได้หมักสไลเดอร์เมื่อยๆ <laughs> บอกหมู่เด้อยังหลายอยู่
เอาขึ้นไปกันให้เพิ่นอยู่
เออไปจะไปเพื่อนเขตผู้ใหญ่เพิ่นมาทางวัด
บ่ต้องขึ้นมา เอาขึ้นอยู่ แจกของมา
ทางพ่อน้องเชอเพิ่นมาถวายน้ำกับ ซองพี่น้องเอ๋ยเนาะ
แป๊บเดียวพี่น้องเอ้ย
กองบุญเพิ่นก็ได้กองอยู่พี่น้องเอ้ย ถามทางพ่อน้องต้นเพิ่นว่างานประจำปีเนาะ งานบุญประจำปีพี่น้องเอ้ย แต่ว่าชื่อของงานบุญบ่มีพี่น้องเอ้ยเนาะ ถามทางพ่อน้องต้นเพิ่น เพิ่นว่าเป็นงานบุญประจำปีแล้วก็ ทุกปีต้องมีต้องจัดว่าซั่นเนาะ เสียงเพลงเสียงลำดังเลยเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ ม่วนซื่นมื้อนี้ก็ได้ ทางนั้นเพิ่นก็แห่ผ้าป่าเนาะ เสียงม่วนแซวๆ แต่งชวดอยู่พี่น้องเอ้ย โดยพี่น้องเอ้ย มาอันเบิ่งทางเพิ่นฟ้อนแห่ผ้าป่าเนาะ ขอฟ้าขอฝนนี่มาจักเพลงข่อยปิดมื้อน่ะบ่ เพลงนี่มาจัก
นี่น้ำแม่นี่แล้วมื้อนั้น
เนาะ ข่อยมาเฮ็ดให้ช่องแม่น้องเชอปิวพี่น้องเอ้ย เพลงนี่ โอ้ยเนาะ บ่ได้ บ่ได้ พี่น้องเอ้ย ตัดภาพมาทางอันแห่ผ้าป่าเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ เพลงม่วนซื่น จักสิคลิปแม่เชื่อสิปลิวหรือบ่แล้วพี่น้องเอ้ย เพราะว่าการเปิดเสียงเพลงแบบนี้นะ มันอยากปลิวไปแล้วนะคลิปนี่เนาะ เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งก่อน ใส่เพลงแน่ <laughs> เป็นบางเพลงพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นมีลิขสิทธิ์เพิ่นก็สิตัดคลิปเฮาออกไปเลยเนาะ แต่ว่าเพลงไหนบ่มีก็คือสิอยู่ได้พี่น้องเอ้ย ยาวบาดนี่เนาะ เฮ้อ เฮ้อ ฮู้ ฮู้ เฮ้อ เออ เออ ม่วนม่วนพี่น้องเอ้ย ฮู้ เสียงตู้เพิ่นก็คักอีหลี เฮ้อ เฮ้อ ม่วนม่วนม่วน เพิ่นก็ใส่เสื้อเป็นทีมแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ สีฟ้า ผู้ลิ้นก็ยินพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ ฟ้อนไปนำ ล้มตึงไปแฮงเนาะ เออ เออ ม่วนม่วน โอ้ย บ่ได้อยากเมือได้บัดนี้พี่น้องเอ้ย บ่ได้สิประจำอยู่อันหน้าหมอลำเรื่องพุ้นแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย จักอยู่ทางใดเด้หมอลำเรื่องเพิ่นเนาะ เพิ่นยังบ่ได้อันขึ้นห้างขึ้นลำอันนั้นบ่พี่น้องเอ้ย ยังบ่เห็นอยู่เนาะ หรือว่าอยู่ทางใด ไป ฟังหลาย เดี๋ยวเพลงสิเข้าคลิปแม่เชื่อบ่ได้ให้พี่น้องเบิ่งซ้ำแล้วพี่น้องเอ้ย ไปตัดภาพไปเบิ่งทางหลังบรรยากาศทางอื่นแน่เนาะ ออกตัวญาติโยมเพิ่นนั่งเฝ้ากองบุญพี่น้องเอ้ย อยู่ทางใดก็เพิ่นว่าเพิ่นสิเอาหมอลำเรื่องมา ยังบ่เห็นขึ้นห้างขึ้นหยังเนาะ ยังบ่เห็นห้างเพิ่น
เพิ่นสิมานี่พี่น้องเอ้ย
มีแต่ฟ้อนแห่อันบังอะหยัง แห่ผ้าป่าเพิ่นแหละ มาจากทางใดหรือว่ามานี่ได้บ่
มาจากฝั่งไทย ผ้าป่ามาแต่ฝั่งไทยต้อนรับ อันนี้ขบวนต้อนรับ
โอ้ นึกว่าผ้าป่าบ้านอื่นเนี่ยมาแบบแห่อยู่นี่นะ
มาแต่ฝั่งไทยพุ้น
โอ้
นา ว่าซั่น มาจากรัฐพัฒนา
ยิ่งใหญ่เราได้เสียพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น ถือว่ายิ่งใหญ่ เจ้าภาพเพิ่นว่า หมอลำเรื่องก็จังว่ามาแต่ไทยบ่รู้จัก
เนาะ จักเท่าไหร่เพิ่นว่าล่ะ
25 ล้าน
25 ล้าน
ส่ำกันเนาะ
ส่ำกันบ่
บ้านเฮา
มื้อนั้นมื้ออันเพิ่นมาแผ่บ้านเฮานั่น 30 ล้าน อยู่บ้านแก้งแฮด อยู่บ้านคำแฮด
ม่วนม่วนม่วน
โดย อ้าว จบลงไป
มาตรงนี้ทันขบวนเพิ่นหน่อยหนึ่ง
โดย มัวแต่หาวนซื้อน้ำแข็งพี่น้องเอ้ย บ่มีน้ำแข็ง ขาด
น้ำแข็ง
ขาดโรงงาน โดย
เนาะ น้ำแข็ง น้ำแช่ขาดตลาด
โดยก็เลยได้ถวายน้ำกับแจกน้ำฮ้อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
น้ำ 30 แพ็ค
โดย น้ำหวาน 10 แพ็ค น้ำเปล่า 30 ภายในพริบตา <laughs> ก็บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ย มีน้อยแจกน้อย มีหลายแจกหลาย ตามศรัทธาเฮาเนาะ มีบุญ ได้บุญได้ศีลคือกันพี่น้องเอ้ย บ่หาแต่ว่าหลาย บ่หาแต่ว่าน้อยเนาะ อ๋อ คนต่างประเทศก็มีได้พอ ไปไสเฮาบัดนี้ ถ้าปูสาดบ่ คือว่าได้ได ปูสาดถ้าหมอลำเรื่องบ่ คือได้ได
จังมา
ค่ำจังมาใหม่บ่ โอ้ หรือว่าสิไปอัน พาน้องต้าไปหาหมอบ่ คือว่าโทรมาว่าปวดท้อง
โทรมาเมื่อกี้นี่ว่าเจ็บเอว
โอ้
แฮงว่าซั่น
สิคลอดแล้วไปจักเนาะ
เดี๋ยวสิพาแม่น้องเซอร์เพิ่นไปพุ้นแหละ ไปเยี่ยมไปยามพุ้นแหละพี่น้องเอ้ย
พุ้นแหละจ้ะพี่น้อง ไปอันทำคลอดแม่อันน้อง แม่น้องอุ้มบุญพุ้นแหละบัดนี้
เอาต่างชาติก็มาพี่น้องเอ้ย
โดย <laughs> เว้าเป็นอยู่บ่ Speak English นำลาวเป็นอยู่บ่ท้าว โดย โอ้ เนาะ ไปใส่เดี๋ยวไปถ่ายอยู่พุ้นเด้อ เอาพี่น้องเอ้ย ก่อนกลับให้บ่าวจันโชว์ฝีมือก่อนจักบาทเนาะ เดี๋ยวบ่แลงจักเพิ่นสิพาวนมาหรือบ่แล้วพี่น้องเอ้ย แต่บรรยากาศนี่คือสิม่วนเด้
มันไกลนะพี่น้อง
มีทางฝั่งไทย ต่างชงต่างชาติก็มาพี่น้องเอ้ย เป็นแต่ม่วนอยู่เด้
ไทยก็มีเนาะ
จักบาทดู จักบาทดู เอาให้น้องแจ็คดินอยู่ อยู่รถผู้เพิ่นนอนพี่น้องเอ้ย น้องอาอินกับน้องวินเนอร์
จัน
เอ้า
จันไผนี่
จันไผจนตายเบิด อยู่ฮ่มม่วงเย็นเนาะ อ๋อ ถ้าเพิ่นอยู่ถึกที่แล้วนี่พี่น้องเอ้ย
นัดตามเพื่อคิดกันจะให้ไปไหน บ่ให้เนาะ
สามลูกเท่าไหร่
บ่ให้บ่
สามลูกห้า
สามลูก 5,000
โดย
เด็ดพี่น้องเอ้ย ได้หยังแน่นี่ น้องว่าได้หยังแน่
ถามว่าเจ้าน่ะเฮ็ดได้ก่อนหรือบ่
โอ้ย มันได้อยู่แล้ว
3 บาทแตกก็สามบ่
เฮ้ยเนาะลูกเดียวแหละ ฮึบเอ้ย เตะตามโนดเท้า ฮึบ ฮึบนี่เมื่อกี้นี่ลองเนาะเมื่อกี้นะ ลองเบิ่งลองฝีมือย่านเราย่านโดย เป่าไปสั้นแล้วอาจารย์ เออสั้นแม่ ฮึบเนอะ ฮึบเออฉันจังว่าของแท้ของแท้แท้ว่า
ที่นี่ลองซื้อไป
โอ้ยเนาะ เอาของจริงเด้อวันนี้เด้อของแท้เด้อ ของแท้แท้ว่า เอ้าคือแม่นแท้น่ะถึกไหมผู้ โอ้ยสิกรู้กระเดยอยู่พี่น้องเลย อ๋อบ่จันเฮ็ด ฉันคือว่าแม่นแท้น่ะ
มือแล้วบ่
สามชุดแหละ จะได้ลูกดอกไปถือไปจักขวะ ห่านอาบุญเฮ็ด ชุบหล่อผู้ <laughs> ให้วันนี้เด้อบัด เฮ็ดบ่แน่มาดิอะ เอ้าเฮ็ดคักเข้าบัดนี้ แน่เบิดแล้วพอพอพอ
ตั้งใจขัดเบิ่งใหม่
เออ ตั้งแล้วบอกให้ตั้งใจซัดไหมแล้วว่าเราจะได้ถึกหมักฟุ้ง จักชุดเลย เบิ่งเบิ่งแมงเชอสิลอง
เด้อ
เลย แน่บ่มานนะดิพ่อ
ยังนี่
เจ้าบ่มานเด้อเจ้าเด้อ เออ โอเค บ่ได้เนาะ
มือของข่อย
บ่ได้เนาะ
เบิ่งกับปลาไข่ปลาชั่วเบิ่งบาดนี่มา
เบิ่ง
เบิ่งฮะสิอายรอกจับบาดนี่
ข้าวเด้อล่ะ บ่คันว่าพองเชื่อบ่ถึกเลยถึกคือกัน
บ่มันห่างเลยเนาะ ห่างได้พี่น้องเอ้ย
เออเอาลองเบิ่ง เอา โอ้ฉันลุกลุ่ม โอ้ยบ่ได้นี่จักบาทแล้วก็นี่ เป็น 7เนาะ ก็ได้ 7 บาท 7 5 30 7ได้เดียว
จะได้เดียวพวกเจ้าบ่
ของบ่บุญ
โอ้ยยายแล้วค่ะ เราบ่มานนะ
ต้องเลือกคักกว่านั้นก็ได้ดอก
บ่มันจากนั่นนะ
มันเกี่ยวกับทางดุมหุ่นเจ้าสัตว์ลงดุมหุ่นกินนี่ เออ โอ้ โอ้
อายว่าเจ้า
มา
โอ้ แปด
เบิดเงิน
8 5 40
จ่ายแม่ 40
จ่ายแม่เจ้าบาทนี่
บ่ได้มีเงินเลย
แต่เก่านะคนถืกแล้วคนบ่แตกต้องจ่ายเนาะ
2 บาท
แล้วแต่เว้น
แล้วแต่เว้นแล้วบ่ได้กิน
แจกพ่อได้เอาน้ำมาได้บ่ เอาน้ำก็ได้บ่
ได้ อันนี้เอาได้เบิด
อ๋อ บ่ได้ ได้สติงอะ นี่ก็ได้เบิด ได้เบิดอันนี้นะ
ไปใส่อันนี้น้ำส้ม
สองอันบ่ ได้สองชุดบ่
ต้องจ่ายเพิ่นเท่าใด ชุดละพันหลาย
เอาแสนหนึ่ง 60 40 พัน
เออ
เจ้า สองชุดได้เนาะ โดย ขอบใจ
40 พัน น้ำสองตุกบ่
40 พัน ขวดละ 20 พัน โอ้ย น้องเอ้ย
ไปไปซะเนาะ
ไปไปซะ
เดินทาง เดินทาง มานี่ ไปไป
ไปให้น้องมันไปพุ่งก่อนเนาะ เพราะว่า
ได้เข้ามาได้พี่น้องเอ้ย
สิคลอดแหละ
หมู่โทรหาด่วน
เอาไปซั่นไป แจกเบิดแล้วบ่น้ำท้ายรถเฮานะ โดย ไปซะพี่น้องเอ้ย เอา สำหรับคลิปนี้แมงเซอร์สิขอตัวลาเลยเด้อ วันนี้เนาะ ทางบ่าวจันอาวุธเพิ่นก็สิไปเบิ่งอาการน้องต้าว่าซั่นเนาะ คือว่าเจ็บท้องสิคลอดแล้ว ทางน้องโมเพิ่นโทรมาแจ้งเนาะ โดย อ้าว เพราะแจกทางน้องนุ่งเพิ่นมันเบิดช้านี่ ให้พ่อน้องต้นมาว่าซะ
เอาไว้
นำรถเฮาได้ติ เพื่อน้องต้าเพิ่นนั่นเนาะ ไว้ซะได้ซะ ไปไปซะพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งก่อน รับบ่ได้จักไงนี่ รับเบิดละบ่ เอ้า ตื่นแล้วบ่ โอ้ หมากปุ้งมาลูก หมากปุ้งอันไหน โอ้ หมากปุ้งกับกาบนะ ฮึบตึม มาไว ไปไวพี่น้องเอ้ย สายจวดเจี๊ยะ สบายดีก่อนซะ โด อยากได้บ่กับกาบบ่ มันมีหม่องไว้เด้ มันเต็มเด้ เอาไปซะ เดี๋ยวให้พ่อเลือกเอาให้ก็ได้ เอา ลาพี่ลาน้องเลยเด้อ พี่น้องเอ้ย พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อ ทางน้องวินบ่ได้ ทางน้องวินบ่ได้นั่นเด้ บ่ได้ลงเด้ จะได้ยับคอยาว
เอาตัวนางเงือก
พี่น้องเอ้ย
<laughs> สิไหวบ่เจ้า โอ้ย ไปลาเลยเด้อเนาะ